สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่น้ำผึ้งก็จะพาน้องๆมาเล่นเกมมากกว่าหรือน้อยกว่าด้วยรูปภาพชุดที่หนึ่งกันค่ะ น้องๆ พร้อมที่จะเล่นเกมกับพี่น้ำผึ้งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งจับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำตอบก็คือ ห้า น้อยกว่า เจ็ด นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ ห้า น้อยกว่า เจ็ด คำถามข้อที่สอง จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง คำตอบก็คือ สี่ มากกว่า สอง นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ สี่ มากกว่า สอง คำถามข้อที่สาม จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม คำตอบก็คือ แปด มากกว่า สาม นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ แปด มากกว่า สาม คำถามข้อที่สี่ จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำตอบก็คือ สอง น้อยกว่า หก นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ สอง น้อยกว่า หก คำถามข้อที่ห้า จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คำตอบก็คือ สิบ มากกว่า เก้า นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ สิบ มากกว่า เก้า คำถามข้อที่หก จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ คำตอบก็คือ เจ็ด มากกว่า สี่ นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ เจ็ด มากกว่า สี่ คำถามข้อที่เจ็ด จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ คำตอบก็คือ สาม น้อยกว่า สี่ นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ สาม น้อยกว่า สี่ คำถามข้อที่แปด จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คำตอบก็คือ แปด น้อยกว่า เก้า นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ แปด น้อยกว่า เก้า คำถามข้อที่ เก้า จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง คำตอบก็คือ หก มากกว่า สอง นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ หก มากกว่า สอง คำถามข้อที่ สิบ จับเวลา เฉลย มานับภาพกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบก็คือ สี่ น้อยกว่า ห้า นั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ สี่ น้อยกว่า ห้า น้องๆ คงจะได้ฝึกเรื่องมากกว่าหรือน้อยกว่าจากรูปภาพกันแล้วนะคะ หากน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ เอ็ม ทู พี Math Tutor นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่น้ำผึ้งก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชุดถัดๆไปค่ะ บ๊ายบาย